อ่าสวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะ เช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาเล่นบาคาร่านะครับ ใครสนใจนะ ลิงก์สมัครอยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะ เว็บที่ผมเล่นเว็บลูก้าขับหนึ่งหกแปดนะ อ่า เว็บนี้มีโปรโมชั่นเด็ดๆอยู่นะครับ ใครอยากเล่นก็ลองไปเล่นดูนะครับ อ่า ไม้แรกไปเปิดหัวสวยๆ ขอไปน้ำเงินไปสวยๆ อ่า อ่ายาวๆไปนะครับ ใครที่ยังไม่กดติดตามนะ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมก่อนเลยนะ อ่า ไม้แรกเปิดมาสวยๆเลยนะครับ เออ ลองดูนะ วันนี้จะบวกกี่ไม้ครับ ผมขอจะ ผมขอเล่นสามไม้นะ วันนี้ผมขอเล่นสามไม้นะครับ มาดูดิว่าจะบวกกี่ไม้นะครับ เออ อ่า ไปไม้สอง อย่ารอช้านะครับ ไม้สอง ขอเบาๆก่อนนะ ค่อยๆเล่นนะครับ ทุนเยอะก็จริงนะครับ แต่ขอเล่นเบาๆนะครับ วันหนึ่งผมบอกนะ บวกวันหนึ่งนะ บวกพันสองพันพอนะครับ ถึงทุนมีเป็นหมื่นเป็นแสน บวกพันสองพันนี่ก็พอแล้ว พอใจแล้วนะครับ อ่า ไม้สองแบบขอสวยๆมา อ่า เปิดมา สวยๆมา สวยๆ ใครอยากเล่นนะ เดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดไว้ใต้ล่างนะ พร้อมมานี่นะ พร้อมลิงก์สมัครนะครับ ใครอยากเล่นก็ลองไปเล่นดู ไม้สองบวกไปอีกแล้วนะ เออ เจ็ดแต้มก็สวยๆดิอย่างงี้ บวกมาสองไม้ติดแล้วนะครับ วันนี้ผมขอเล่นสามไม้แล้วกันนะครับ ดูดิ ดูดิไม้ที่สามจะบวกหรือเปล่านะครับ ถ้าไม้ที่สามบวกนี่ก็คือแบบสามไม้ติดเลยนะครับ เออ ไปยาวๆไป ขอสวยๆ ใครที่ยังไม่กดไลค์กดขอกดขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์พอนะครับ อ่า ไม้ ไม้ที่สามมา บวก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  ขอบวกบวกนะครับ ไม้ที่สามต้องบวกแล้วนะอย่างงี้ อ่ะยังไงสี่ เปิดมา โอ้โห บอดไอ้ห่าเอ้ย โอ้โห เตะ เรียบร้อยเลยกู โอชนเสมอนะครับ โอ้โห พอแล้วนะ บอกแล้วบวกวันละสาม บอกสามไม้ก็พอแล้วนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะ คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะฮะ สวัสดีนะครับ